ขุนแปะ
หนาวค่ะ
บ้านขุนแปะเหรอ
ค่ะ
แล้วไหนบ้านอ่ะหมู่บ้านอยู่ตรงไหน
อ๋อต้องขึ้นไปอีกค่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรนา
ค่ะ
ที่มาพักนี่นา
ค่ะ
อ๋อหมู่บ้านมีอีกที่หนึ่ง ที่เมื่อกี้เหรอ
ทำทำตัวโฮมสเตย์ตรงนี้
อ๋ออันนี้สำหรับให้คนมาเที่ยว สามสิบ สามสิบเอ็ดแล้วดีกว่า
ตียามแล้วแล้ว
ลงวนไม่ได้ครับเพราะ ถ้าวนแล้ว ถ้าเรือวิ่งมันจะขวางขวางขึ้น
นี่หลักเขตที่ยี่สิบแปด กรุงเทพมหานคร
ตอนนี้ก็
เสียงอะไรวะ
เต็มปอดนะครับ
ทะเลแล้วอยู่กลางทะเล
ออกซิเจนบริสุทธิ์เนี่ยจะ
แปดมีนาคมสองห้าหกสาม
ออกไปแล้วก็เรารับของใหม่ๆไม่ต้องลงนะครับเดี๋ยวเรือจะเอียงไปข้าง เอียงนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ
ดวงอาทิตย์ตก ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ สิบสามมีนาคม สองห้าหกเจ็ด มาดูลิเกอดิเทพฟ้ารุ่ง งานบ้านนะ ห่างจากบ้านแม่ ยี่สิบสี่กิโล เดี๋ยวคืนนี้กลับไปนอนบ้านแม่ พรุ่งนี้ถึงจะกลับกรุงเทพ นี่ข้าวกำลังออกรวงเลยนี่ อุ้ยดูข้าวดิแอด ไม่มีหญ้าเลยอ่ะ ดูดิ เสมอปุ๊บเลยอ่ะ ดูดิโอ้โหเนี่ยเกียนหนึ่งไล่เกียนกว่าเนี่ย นี่นกกระเหว่าร้องนู่น นี่ดวงอาทิตย์จะตกแล้ว
เอาเบาอ่ะ
เนี่ยที่มันร้องวู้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 นกกระเหว่า เนี่ย มะยงชิด ปอกเปลือกเอาเม็ดออกที่เรียบร้อย หวานกรอบ อร่อยมาก จาก นครนายก สาวจากนครนายกเอามาฝาก สุแสนรอดประเสริฐ เหมารถไปดูลิเกแล้วยังให้มายงชิดอีก ตั้งเยอะ นี่เมียปอกคว้านเม็ดเป็นที่เรียบร้อย วสองวสอง วันนี้วันที่ สี่มกมีนาคมสองห้าหกหก เมื่อคืนไปดูลิเก ที่วัดขวิดบางบานอยุธยา หัวสองหัวสอง หมูสามชั้นนะ นี่ดูนี่ดูเนื้อนี่ ย่างนครปฐมนะนี่ เนี่ยสามร้อยห้าสิบครึ่งกิโล กิโลเจ็ดร้อยนะโอ้ยเนื้อบานเลยนี่ มันเอาอย่างดีให้อ่ะ ห้า
กินแล้วเหรอ
เฮ้ยหกดิ
งั้นเวฟเอามันมัน
หกกุมภาสองห้าหก
ดีนะเวฟดีกว่า
ห้า หมูย่างนครปฐมเนี่ยเจ้านี้อร่อยมากนะตลาดน้ำไทรน้อยอ่ะวัดไทรใหญ่อ่ะ ผมซื้อประจำเลยเมื่อก่อนห้าร้อยอ่ะ อาหารเช้าวันนี้ สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวสามหยด
แช่บ๊วย
แตงโม
เมื่อคืนลืมเมื่อคืนคิดว่าน้ำแข็งมันละลายน้ำแข็งละลาย
นี่ เหมา เหมาหอยมาเมื่อวานสามร้อย สิบกิโลได้มั้ย นี่
แช่ฟรีซไป
ประมาณสิบโลเมื่อวาน คิดแล้วเฉลี่ยโลสามสิบ
นี่นี่นี่